สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายงานข่าวด่วนนะคะบังเอิญเป็นข่าวด่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยเอามาคุยกับท่านผู้ชมหน่อยนะคะ ในเวลาไม่นานมานี้นะคะ 1-2 ชั่วโมงนี้เองนะคะ มีการแถลงข่าวตำรวจปสเนี่ยแถลงข่าว จับเครือข่ายบุกบ้านหรูย่านตลิ่งชันนะแล้วก็ติดตามมานานเงินสะพัดเนี่ยกว่า 20,000 ล้านนะแล้วก็แถลงว่าเกี่ยวข้องกับผู้สมัครสสกทมเขต 33 ของรัฐกล้ามากค่ะ เปิดเผยเลยนะคะบอกว่าจับนะคะจับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนนะคะ ตามหมายจับเลยนะคะ ซึ่งงานนี้รายละเอียดนี้แจ้งข่าวว่ามีการฟอกเงินแล้วก็เป็นเรื่องกว่า 20,000 ล้านนะคะ ท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะคะซึ่งในที่สื่อต่างๆสะพัดออกมาเนี่ยนะคะหลายสื่อก็ไม่ระบุตรงๆนะคะบอกอ้อมๆว่าเป็นผู้สมัครสสในกทม บางฉบับก็เปิดเผยว่าผู้สมัครสสกทมเขต 33 แล้วก็ดิฉันเองก็ตามข่าวนี้มันเห็นเด่นชัดเลยว่ากทมเขต 33นะก็ไปดูผู้สมัครต่างๆนะเพราะข่าวบอกว่ากทมเขต 33 พรรคดังนะคะก็ไปดู 4 พรรคใหญ่นะคะไล่ดูมากำลังติดตามข่าวอยู่ ก็ไปเจอตัวนี้เราเปิดออกมาเลยละค่ะไทยรัฐแถลงออกมาเลยไทยรัฐไม่อ้อมค่ะ บอกเลยค่ะบุกจับสสนะคะบุกจับผู้สมัครสสขออภัยค่ะ ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนตามหมายจับเลยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ในเพจของพรรคประชาชน ก็ได้มีการแถลงเนี่ยนะคะแถลงทำนองว่าพรรคประชาชนเนี่ยเปลี่ยนผู้สมัครสสเขต 33 ใหม่แถลงว่าเปลี่ยนผู้สมัครสสในเขต 33 ใหม่ โดยเปิดเผยว่าเนื่องจากผู้สมัครคนเดิมเนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 27 นะคะท่านผู้ชม มีส่วนพัวพันกับหมายจับ ดิฉันใช้คำพูดไม่ถูก ต้องใช้คำว่าผู้สมัครคนเดิมนะคะ ถูกออกหมายจับในคดีอาญา เนื่องจากมีข้อกล่าวหาว่าพัวพันกับการฟอกเงินในคดีนี้เนี่ยกว่า 20,000 ล้านบาทเลยนะคะ งานนี้นะคะดิฉันดูในใต้โพสต์เนี่ยนะคะด้อมส้มนะคะ หรือผู้สนับสนุนพรรคประชาชนเนี่ยหลายร้อยคอมเมนต์มากเลยนะคะ ผ่านไปในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยกว่า 500 โพสต์นะบ่นตรึมเลยนะคะ ในเรื่องของการไม่คัดกรองของพรรคในการที่สรรหาเอาบุคคลเข้ามาสมัครเป็นสสของพรรคนะคะเพราะว่าพรรคนี้นะเป็นพรรคที่ออกตัวกว่าทุกเพื่อนเลย อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะชนิดที่ว่าแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรคะมอตโต้พรรคเนี่ยก็คือไม่มีเทาไม่มีอะไรยังไงเขาต่อต้านเทานะคะต่อต้าน เงินเทานะคะต่อต้านนักการเมืองเทานะคะ แล้วก็มีเทาไม่มีเราอะไรประมาณนี้นะคะเด่นชัดเลย แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพรรคกับ คนของพรรคนี้เองกลับมีส่วนนะคะแล้วก็เป็นคดีใหญ่ด้วย มูลค่าความเสียหายเยอะด้วย รายละเอียดของที่มาของข่าวสำหรับข่าวด่วนใน เช้าวันที่ 29 นี้นะคะ ก็จากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกสำราญนวลมานะคะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะของผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือว่าผอ.สอ.ปสตรนะคะชื่อย่อเยอะเราก็ทำความเข้าใจตามเข้าไปเอาก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นนั้นว่าหน่วยงานตำรวจที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ซึ่งได้เดินทางมา ดูแลนะคะการทำงานการปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจติดตามมานานนะคะสืบเนื่องย้อนหลังไปนะคะแกะรอยไปตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ วันที่ 11 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยสามารถจับกุมขบวนการ ซึ่งเป็นชาวลาวนะคะ จากนั้นก็มีการสืบสวน ขยายผลนะคะที่มาที่ไปนะคะท่านผู้ชม ซึ่งจากการจับ กุมคดีนี้เนี่ยสามารถ ขยายผล ตามสืบแล้วก็ตามออกหมายจับเนี่ย คดีเกี่ยวกับการฟอกเงินกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการเนี่ยมากถึง 7 คดี ลักษณะกระบวนการนี้นะคะหนึ่งในนั้นนะคะมีการตรวจพบว่า ขบวนการนี้เนี่ยได้เปิดบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทในเครือ TKP นะซึ่งบริษัท TKP เนี่ยจดทะเบียนว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการขนส่ง มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการขนส่งอยู่ 4 บริษัทนะ จะทำเรื่องที่ค่อนข้างเข้ากับ การฟอกเงินหรือการค้าของตนเองนะคะทำบริษัทขนส่งมันก็มีการขนส่งสิ่งของบังหน้าถูกต้องไหมคะท่านผู้ชม แต่ว่าสิ่งของที่ขนส่งบังหน้าก็จะมีการสอดพวกยาเข้าไปด้วย เอาเป็นว่า TKP เนี่ยซึ่ง อ้างว่าเป็นบริษัทขนส่งนี้นะคะเปิดดำเนินการอยู่ 4 บริษัท นะคะ จดทะเบียนนี่ พอตำรวจตามแกะมาตั้งแต่เดือนกุมภานะคะพบว่าการจดทะเบียนกับการหมุนเวียนของเงินเนี่ยมันมีลักษณะไขว้กัน คือมันไม่สอดคล้องกันด้วย มันไขว้กันไปมา ซึ่งทั้ง 4 บริษัทที่จดทะเบียนไว้ว่าเป็นบริษัทขนส่งนะคะ ลักษณะของธุรกิจเนี่ยมันไขว้กันไปแต่ว่า ลักษณะของกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยของธุรกิจทั้ง 4 บริษัทเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องไว้กับที่ จดทะเบียนไว้ เมื่อคิดกับ การตรวจพบเส้นเงินที่ตรวจเจอการหมุนเวียนของ 4 บริษัท คือที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมูลค่าเงินออกเงินเข้าเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่า 20,000 ล้านบาท ซึ่งเงิน 20,000 ล้านบาทเนี่ยมีบัญชีนะคะที่ใช้ในการ ฟอกเงินหรือการโอนย้ายเงินมาเนี่ย เป็นจำนวน 50 บัญชีบริษัทนะคะ บางบัญชีนี้มีเงิน หมุนเวียนสูงสุดต่อวันเนี่ยกว่า 20 ล้านบาท โดยเงิน 20 ล้านบาทแล้วก็เงินหมุนเวียนอื่นๆเนี่ยนะคะพบว่าเป็นเงินที่เชื่อมโยงมาจากกระบวนการวางแผนตรวจค้นแล้วก็จับกุมนะคะโดย ในกระบวนการนี้นะคะโดยเครือข่ายที่ออก ตามค้นแล้วก็จับกุมเนี่ย ได้ไป ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ ค้นดูนะจำนวน 22 จุด 22 แห่งใน 5 จังหวัด การออกไปปฏิบัติงานสืบค้นแล้วก็ จับกุมครั้งนี้นะคะพบว่า มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มี หลักฐานนะคะ ข้องเกี่ยวในคดีฟอกเงิน 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะคะมีจำนวนผู้ต้องหาถึง 7 คนนะคะซึ่ง ล้วนพักอยู่ในภาษานะคะเงินที่ได้มาโดยมิชอบหลักหมื่นล้านเนี่ยก็ธรรมดานะคะ การไปตรวจค้นที่นั่นก็เป็นบ้านพักหรูนะคะ ในแขวง บางเชือกหนังเขตตลิ่งชันนะคะแล้วก็พบผู้ต้องหาสามีภรรยาเนี่ยเป็นกรรมการบริษัท ให้การยอมรับ ว่าตนเองเนี่ยเปิดบริษัทนะเพื่อทำธุรกิจนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลหรือให้การเชื่อมโยงของที่มาของเงิน ที่มันหมุนเวียนอยู่ 20,000 กว่าล้าน ไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปของเงินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเองได้ว่างั้นเถอะค่ะ แล้วก็มีการแถลงข่าวณโอกาสนี้เลยนะคะว่า1ใน7ผู้ต้องหาที่ จับออกหมายจับเนี่ยนะคะเป็น ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ฝั่งธนบุรีนั่นก็คือ การเลือกตั้งสสกทมเขต33เขตบางพลัดและก็บางกอกน้อย แหล่งข่าวระบุเลยนะคะว่าผู้สมัครสส เขต33นั้นเป็นผู้สมัครสสในสังกัดพรรคประชาชนนะคะแล้วก็มีการแถลงว่ามี1ใน7ของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ ให้การยอมรับแล้วก็สารภาพว่าได้ดำเนินการนะคะเกี่ยวกับกระบวนการเมื่อได้เงินมานะก็นำเงินไปส่งให้นักการเมืองชื่อดังนะคะซึ่งความหมายของเขาก็ถ้าหากว่าเป็นตามที่แหล่งข่าวไทยรัฐเปิดเผยออกมานั่นก็คือ นักการเมืองสังกัดพรรคประชาชน ทีนี้ดิฉันมาดูในเรื่องของ รายละเอียดของผู้สมัคร สสเขต 13 เขต 33 กทมของพรรคประชาชนดูนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาทบทวนกันหน่อย ถ้าตามที่มีการแถลงของตำรวจปราบปรามยาในเรื่องของเขาตามคดีนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี่แหละค่ะ แล้วก็การหมุนเวียนของเงินหรือการฟอกเงินเกี่ยวกับคดียาเสพติดเนี่ยในบัญชีกว่า 50 บัญชีเนี่ยเงินมันสะพัดมากกว่า 20,000 ล้านนะคะแล้วก็ได้มีการวางแผนรัดกุม จนนำสู่การตรวจค้นอยู่ 22 จุดนะคะแล้วก็สามารถจับกุมผู้เกี่ยวข้องซึ่งเป็นผู้ต้องหานี้ได้อยู่ 7 คน แล้วก็1ใน 7 คนนั้นนะคะก็เป็นคู่สามีภรรยา ซึ่งได้ให้ข้อมูลในลักษณะว่าการดำเนินการของกระบวนพวกเขาได้เงินมาเนี่ยเขาก็จะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปส่งให้กับคนที่เป็นสสของพรรคการเมืองดังที่ส่งลงสมัครในเขต 33 กทมนะคะอันนี้คือเปิดเผยอยู่ 3-4 แห่ง แต่มีจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะคะที่เปิดเผยออกมาเลยนะคะแถลงออกมาเลยนะคะว่าไทยรัฐนี่พาดข่าวเลยค่ะว่าตำรวจนี้ได้บุกจับผู้สมัครสสพรรคประชาชนนะตามหมายจับนะด้วยมีการเกี่ยวข้องกันกับมากกว่า 20,000 ล้านบาท ในขณะเดียวกันเพจนะคะเพจของพรรคประชาชนก็มีการออกมาแถลง โดยสาระสำคัญของการแถลงนั้นก็คือแถลงว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสในเขต 33นะคะเนื่องจากผู้ที่พรรคส่งลงสมัครนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย โดยแจ้งเป็นเหตุผลเพียงสั้นๆว่าพรรคประชาชนจะเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสกทมเขต 33 เนื่องจากผู้สมัครที่พรรคส่งลงไปน่ะถูกออกหมายจับในคดีอาญาสั้นๆแค่นี้ค่ะ แต่ใต้โพสต์ของพรรคนี้จะมีคอมเมนต์หลายร้อยคอมเมนต์มากนะจากแฟนดอมหรือแฟนของแฟนคลับของพรรคประชาชน ถ้าเป็นตามการแถลงนี้นะคะ ผู้ที่ลงสมัครสสเขต 33 กรุงเทพมหานครของพรรคประชาชนเนี่ยเขาชื่อว่านายบุญฤทธิ์เรารุ่งโรจน์จากการลงสมัครวันแรกในวันที่ 27 ธันวาคมเนี่ยเขาจับได้หมายเลข 11 นะคะเพิ่งลงสมัครแล้วก็ได้หมายเลขไปไม่กี่วันนี้เองค่ะหน้าตายังหนุ่มอยู่เลยค่ะอายุไม่มากเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเอาภาพลงมาให้ดูย้ำนะคะว่าถ้าเป็นคนนี้ดิฉันเอาภาพของผู้สมัคร มาที่สอดคล้องกับการแถลงข่าวของตำรวจนะคะของสื่อต่างๆ ว่าเกี่ยวข้องกับผู้สมัครสสเขต 33 กทม ของพรรคประชาชนนะคะ มาดูข้อมูลของเขาที่ได้จากการแนะนำตัวของเขา อดีตผู้สมัครสสกทม เขต 33 พรรคประชาชนคนนี้นะคะ ชื่อเล่นว่าแบงค์ชื่อจริงบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์นะคะ เขาได้ให้ประวัติการศึกษาไว้ว่า <coughs> จบมัธยมศึกษานี้จากเตรียมอุดมนะคะ แล้วก็จบปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์เนี่ยจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จากนั้นเขาก็ต่อปริญญาโทนะในด้านพาณิชยศาสตร์นะคะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จบปริญญาโทพาณิชย์และการบัญชี ในด้านอสังหาริมทรัพย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อันนี้คือการศึกษา การทำงานของเขาเนี่ยนะคะเขาให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับในเรื่องของผู้จัดการฝ่ายรีโนเวทนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะเป็นชื่อภาษาอังกฤษมากมาย ซึ่งในส่วนตัวดิฉันถือว่าเป็นการเฟกไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แนะนำตัวนะคะก็เป็นในเรื่องของเขาไม่ได้บอกตำแหน่งนะ แต่บอกเป็นเรื่องของ Project Coordinate นะของ NCC นะคะเป็นบริษัท nccimage.co.ltd นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของ Sales Exclusive นะคะที่กรุงเทพเกี่ยวกับในเรื่องของเจวเวลรี่นะคะเกี่ยวกับพวกในเรื่องของเพชรนะคะถ้าเป็นตามที่เขาบอกแล้วก็ไม่อยากจะพูดนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งที่เขาแนะนำตัวมาในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาชีพของเขาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการบังหน้าหรืออาชีพที่ไม่จริง ถ้าหากว่าเขามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับในเรื่องของการฟอกเงินการค้ายาเสพติดกว่า 20,000 ล้านนี้ อันนี้ดิฉันขอย้ำว่าถ้าหากเป็นจริงตามที่สื่อใหญ่แถลง แล้วก็จากการที่พรรคประชาชนถอดผู้สมัครสสเขตนี้ออก แล้วก็อ้างด้วยคำว่าผู้สมัครนี้โดนคดีถูกแจ้งจับในคดีอาญา มันก็จะเป็นใครไม่ได้ ถ้าหากว่าการที่พรรคประชาชนส่งผู้สมัครลงไปในเขต 33 นี่ มันก็เป็นเขาคนนี้คนเดียว คือคุณแบงค์นี่แหละค่ะ ประวัติการทำงานของเขานะคะ เขาก็ลงเป็นในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญนะประจำตัวของสมัครของสสนะ นั่นหมายถึงว่าในอดีตนี่เขาน่าจะทำงานการเมืองกับพรรคประชาชนอยู่ แล้วก็เป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการพาณิชย์และก็ทรัพย์สินทางปัญญา เป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและส่งเสริมการประกอบธุรกิจสีเขียวด้วยนะคะ และก็เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบการแข่งขันทางการค้า แต่ตำแหน่งแรกที่แนะนำมานี่น่าสนใจนะคะ แสดงว่าเขาดำเนินกิจกรรมกับพรรคประชาชนนี้มานานหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าผู้เกี่ยวข้องหรือผู้รู้ตลอดทั้งผู้บริหารของพรรคประชาชน ถ้าท่านบังเอิญเข้ามาฟังคลิปตรงส่วนนี้ เข้าใจเจตนารมณ์ของดิฉันนะ ดิฉันพูดตามข่าวที่มี และก็จากการแถลงของเพจพรรคประชาชนของท่านนะ และตอนนี้ดิฉันกำลังทำหน้าที่ถามท่านนะคะ ไม่ได้กล่าวหานะ จริงหรือไม่จริงยังไง กรุณาให้ความกระจ่างกับประชาชนด้วย เพราะในประวัติการทำงานจากการแนะนำตัวของเขาเนี่ย เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือผู้แทนแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีคณะทำงานของเขา ภาษาเรียกง่ายๆ ก็คือผู้ช่วยสสนั่นแหละค่ะ ซึ่งมีเงินเดือน แล้วก็ทำงานช่วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจากประวัติที่ให้มาเนี่ยเขาทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสคนไหนเขตไหน เพราะเขาไม่ได้แนะนำนะคะ แล้วทีนี้มาดูอดีตสสเป็นที่ทราบกันนะคะ ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาในพรรคประชาชนได้สสเกือบทั้งกทมนะ ยกเว้นเขตลาดกระบังของคุณอิ่มนะคะ ของพรรคเพื่อไทยหนึ่งคน นั่นหมายถึง 32 เขตเป็นของพรรคประชาชนทั้งนั้น รวมทั้งเขต 33 ด้วย ในการเลือกตั้งปี 2566 นะคะ เขต 33 นะคะ พรรคก้าวไกลในตอนนั้นนะคะ ได้ส่งผู้สมัคร แล้วก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสส นั่นก็คือนายพงษ์พันธ์ ยอดเมืองเจริญนะคะ ลงในเขต 33 แล้วก็ได้เป็นสส คะแนนจากการคัดเลือกของประชาชนนี้ 45,189 คะแนน แต่การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาชนไม่ได้ส่งคุณพงษ์พันธ์ ยอดเมืองเจริญลง แต่เปลี่ยนมาเป็นผู้สมัครที่ชื่อว่า ว่าที่สสแบงค์นะคะ ชื่อเล่นแบงค์ ชื่อจริงบุญยฤทธิ์ เรารุ่งโรจน์ ที่พรรคกำลังโพสต์ลงไปในโซเชียลทางหน้าเพจของพรรคประชาชนนะคะ People Party ของเขานั่นแหละค่ะ โดยได้แถลงมาว่า พรรคประชาชนเนี่ย ได้เปลี่ยนผู้สมัครเนื่องจากผู้สมัครในเขตเนี้ย ถูกออกหมายจับในคดีอาญา เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเชื่อว่าคงจะมีการแถลงข่าว แล้วก็มีการแชร์การแพร่สะพัดในข่าวประเด็นนี้ในสื่อต่างๆอีกนะ ท่านผู้ชมก็ติดตามรายละเอียดจากการอัปเดตในเรื่องนี้นะคะ ดิฉันน่าจะไม่อัปเดตข่าวนี้ละเพราะว่าให้รายละเอียดไปพอควรละ แล้วก็เราจะมาคุยการเมืองนะคะ ในเรื่องอื่นต่อไปนะคะ เรื่องนี้คาดว่าสื่อต่างๆ น่าจะลงหลายสื่อ เดี๋ยวท่านก็อัปเดตจากข่าวสื่อหลักนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังและให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ